สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Secret Cleopatra นะคะ ความลับของ Cleopatra นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อจะไป bet ที่ 10 บาทเนาะ เราจะมาเล่นพนันนะคะ เพื่อหาตัวคูณนะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตัวคูณเพิ่มเป็นคูณ 2 นะ อีก 1 ครั้ง เป็นคูณ 3 แล้วนะคะ เล่นอีก 1 รอบนะ คูณ 4 มาไหม คูณ 4 มานะ โอเค เราได้หมดไปทั้งหมด 10 รอบนะคะ แล้วก็ ตัวคูณนะเพิ่มทีละคูณ 4 ไปเลยจ้า มาแล้วนะคะ รอบนี้นะ ตัวคูณเป็นคูณ 13 แล้วนะคะ ได้ไปเท่าไหร่รอบแรกนะคะ ก็มาเป็นเงินรางวัล ก็โตเลยนะทุกคนค่ะ ถือว่า เปิดมาได้สวยนะทุกคน มาปุ๊บเราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ ตอนนี้นะเป็น ระดับ super mega แล้วนะคะ ได้มา 500 ค่ะ 600 ถึงนะคะ จะได้ไปเท่าไหร่ ได้ไปทั้งหมด 884 บาทนั่นเองนะคะ มาค่ะ scatter ของเรามา 1 ตัวนะคะ โอ้โห เสียดายนะคะ ไม่ได้นะ เหลืออีก 6 รอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณ 17 อยู่นะ มาแล้วนะคะ มาเต็มแถวเลยนะคะ มาอีกไหม มาอีก 1 แถวนะคะ มาอีก 1 แถวค่ะทุกคน ตอนนี้นะ ตัวคูณเป็นคูณ 37 แล้วนะ ปังแน่รอบนี้นะคะทุกคน ยังไม่หยุดเลยนะคะ ไปกันต่ออีก 1 แถวไหม โอ้โห ได้ไป 25 บาทนะ คูณ 45 ไปเลยสิคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเท่าไหร่นั่นเอง ตอนนี้นะคะเป็นเงินรางวัล ระดับ super mega แล้วนะทุกคนค่ะ ได้มาเท่าไหร่แล้ว 600 ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ได้ไปอีก 1,125 บาทนะทุกคน เหลืออีก 4 รอบสุดท้ายนะคะ วายมาเต็มจอเลยนะ ได้ไปเท่าไหร่คูณ 49 ไปเลย ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้ไป 300 400 แล้วนะ เป็นรางวัลเมกะแล้วนะคะ เป็นระดับ super mega แล้วนะทุกคน ได้ไป 600 ได้ไป 668 บาทนะคะ เราได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะตัวคูณของเรานะ คูณ 53 บ้าไปแล้วเยอะมาก คูณ 57 แล้วค่ะทุกคน ตัวแพงของเรามาแล้วนะคะ แตกจุกๆไปเลยนะคะ รอบนี้ ได้ไปเท่าไหร่ 65 คูณ 69 ไปเลย แต่ซอว่าเป็นพันแน่นอนนะคะ แตกรอบนี้นะ ลุ้นกันนะคะว่าจะได้ถึงพันไหม ตอนนี้นะ 400 แล้ว แต่ว่าที่รู้ว่าเราได้กำไรแน่นอนนะรอบนี้ แต่กำไรจะมากหรือน้อยเนี่ยสิ ตอนนี้นะเป็นเงินรางวัลระดับ super mega นะคะ ได้ไป 4,485 บาท โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ รอบที่แล้วเนาะ หมุนรอบสุดท้ายแล้วนะคะ scatter มา 1 ตัว โอ้โห เสียดายอะ ไม่ได้อะ ตัวคูณคูณ 77อะทุกคน เยอะมาก เราได้เงินรางวัลรวมนะคะไป 7,180 บาทนะ กำไรเราก็คือจุกมากประมาณ 5,000 กว่านะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ พอกรุบกริบพอนะ วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ